วูซูประเภทราชสีห์มีความพร้อมคาดหวังน่าจะได้เหรียญในการแข่งขันจันเกม วูซูประเภทราชสีห์ของจันทบุรีอาจจะห่างหายจากการแข่งขันไปเกือบ ห้า ปีตอนนี้วูซูราชสีห์ได้กลับมาอีกครั้งภายใต้การดูแลของสุพงษ์ศิลารัตนชัยประธานชมรมกีฬาวูซูจังหวัดจันทบุรีได้ริเริ่มกีฬาประเภทนี้อีกครั้งในประเภทชายขึ้นเสาดอกเหมยในการแข่งขันภาคที่ผ่านมาจันทบุรีคว้าอันดับสองได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า จันเกมซึ่งทางกีฬาราชสีห์จันทบุรีก็มีความพร้อมคาดหวังน่าจะได้เหรียญในการแข่งขันครั้งนี้โดยได้อาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถจากจังหวัดกาญจนบุรีมาช่วยดูแล สอนเด็กชุดนี้โดยราชสีห์ชุดนี้หลังจากผ่านการคัดภาคได้มีการเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่โรงเรียนตังเองล่าสุดเพิ่งไปได้แชมป์ประเทศไทยคลาส เอ ทำให้มีความมั่นใจว่าในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งนี้วูซูราชสีห์ของจันทบุรีน่าจะมีเหรียญการแข่งขันจะจัดขึ้นที่เซ็นทรัลจันทบุรีตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็เชิญชวนชาวจันทบุรีไปร่วมเชียร์และให้กำลังใจนักกีฬาจันทบุรีกันให้มากๆ
เรื่องของเตรียมความพร้อมก่อนนะครับก็ต้องบอกว่ารอบนี้เราก็เป็นส่วนผสมนะครับในการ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 เริ่ม หลังจากห่างหายไปประมาณ ห้าหก ปีนะครับก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ก็ได้อาจารย์ผู้ฝึกสอนที่ให้โอกาสเราที่มาสอนเรานะครับ อาจารย์โกผมเรียกอาจารย์โกนะครับมาจากกาญจนบุรีแล้วก็มาผสมผสานให้กับจังหวัดจันทบุรีเตรียมมโหรีแล้วก็ราชสีมา ในปีนี้เรามีทั้งหมด ส่งไปทั้งหมดสองสองชนิดชายและหญิงติดไปหนึ่งคือผู้ชายเรามีโอกาสที่จะเข้ารอบลึกๆในการที่มาแข่งกีฬาแห่งชาติเนี่ยในเราก็เลือกได้ติดมาที่สองแล้วก็มองลุ้นการเกี่ยวกับเรื่องเหรียญรางวัลนะครับบอกเราเหรียญรางวัลเลยเราตั้งเราตั้งเป้าไว้มีความคาดหวังอยู่หนึ่งชนิดเขาเรียกว่าจะเป็น ภาคพื้นดอกขึ้นเสานะครับจะเป็นภาคพื้นและขึ้นเสาเรียกเสาดอกเหมย ปีนี้ของจันทบุรีก็มีโอกาสอยู่ติดติดมีโอกาสลุ้นเหรียญอยู่ครับผมก็เรื่องของการเตรียมทีมเนี่ยเราเตรียมมาตั้งแต่เดือนกรกฎานะครับแต่คัดภาค เราเตรียมมาช่วงนั้นก็มามิถุนามาหนึ่งเดือนแล้วก็ตลอดมาแล้วก็เดือนหนึ่งสองครั้งสองครั้งก็ต้องบอกความพร้อมมีไหมก็ต้องบอกว่าพอสมควรนะครับก็ต้องอ่าขอบคุณอาจารย์แล้วก็สถานที่ด้วยนะครับทางโรงเรียนทางเองทางสมาคมสว่างกตัญญูท่านนายกเซ้งก็ช่วยเรื่องหลายๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองและนักกีฬานะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยที่ผ่านมานะครับเราก็ได้ไปชิงแชมป์ประเทศไทยเราก็ไม่ได้เหรียญทองมาหนึ่งเหรียญนะครับเป็นการเขาเรียกว่ามันมันมีกันระดับคลาส เอ บี ซี เราได้เกรด เอ มานะครับ แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เกรดทองมาแล้วได้เหรียญทองมาแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าในการขับเคี่ยวเนี่ยเรื่องของหลายชนิดกีฬานะครับต้องของวูซูเนี่ยผมต้องบอกว่า คือต้องบอกงี้มันมันผิดพลาดด้วยของการผิดพลาดด้วยกันใครที่แพ้เนี่ยส่วนมากแล้วเล่นดีเหมือนกันหมดแต่คุณจะต้องพลาดให้น้อยที่สุด เท่านั้นเองนะครับถ้าวันนั้นวันที่แข่งขันเราไม่พลาดเลยเราก็มีโอกาสเป็นอย่างเป็นเป็นอย่างสูงครับผมบนภาคพื้นอ่าก็ต้องบอกว่าหนึ่งนะครับตรงนี้กรุงเทพสำคัญเลยนะครับอยู่เขตภาคเดียวกับเรากรุงเทพนะครับแล้วก็สุพรรณบุรี สุโขทัยสี่ทีมนี้นะครับที่จะมีขับขับเราแล้วขับเคี่ยวกันครับในการชิงอ่าเอ่อเราแข่งเริ่มต้นก็ประมาณวันที่เก้าทุกวันนะครับมีชิงเหรียญทุกวันเก้า สิบถึงสิบสามที่เซ็นทรัลครับ ช่วงเวลาเย็น ของราชสีห์แต่เป็นช่วงเช้าเนี่ยก็จะมีไล่ลำและต่อสู้ช่วงบ่าย หวังติดไว้หนึ่งเหรียญ แต่เหรียญเนี่ยขอเป็นเหรียญทองนะครับเราอาจจะมีเหรียญแบบ อะไรปรับปรุงมาเหรียญทองแดงอะไรก็ว่าไปก็มีความคาดหวังอยู่ครับ